ทุกคนตอนนี้เวลา9โมงเช้านะครับเราอยู่ที่ รถบัสเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คืออยู่ตรงบริเวณจุดรอรถนะครับที่พักรอรถประจำทางอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงข้ามเซเว่นอยู่ตรงใกล้ๆกับเซเว่นนะครับแล้วก็ด้านหน้านี่คือเป็นตลาดนะเดี๋ยวเราต้องรอสักครู่หนึ่งเพราะว่า คุณลุงบอกว่าเดี๋ยว เขาจะออกไปแล้วนะ ตอนนี้9โมง รถออกแล้วจ้าไปได้เลย นี่เลยนะครับเนี่ยมารอตรงนี้เลย การท่องเที่ยวแผนการท่องเที่ยวตรงนี้ ด้านหน้านี่คือตลาดแล้วก็รถเขาก็จะมาจอดตอนมาจาก Kanchanaburi ก็จะมาจอดที่นี่นะครับแล้วก็ตอนที่ กับ Kanchanaburi เขาก็จะมาจอดตรงนี้เหมือนกัน นี่ให้มารอตรงเซเว่นตรงนี้ถ้าอนาคตเซเว่นไม่มีก็คือมารอตรงนี้แหละ <laughs> ปากทางเข้าตลาดนี่แหละ นะครับ รถเช่ามอเตอร์ไซค์เช่านะครับร้านนี้ตรงข้ามเซเว่นนะครับ ป้าไก่ อันนี้คือ เนี่ยเดินเข้ามาหน่อยเดียวนะครับ ถ้าลงรถมาเนี่ยเดินเข้ามาหน่อยเดียวมารถสีเหลือง มันจะมีรถเหลืองเห็นไหมเนี่ย จอดอยู่2คัน รอบน่าจะเป็นรอบ11โมงรอบเที่ยงนะครับ เขาก็มีประมาณ2รอบอะ11โมงเที่ยงอันนี้คือตลาด ThongPhaPhum นะครับ มีผลไม้150โลละ150อู้ทุเรียนอยากกินทุเรียน ThongPhaPhum นู่นเดินเข้าไปด้านในก็เป็นตลาด อันนี้คือเป็นบรรยากาศ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนั่งเข้าไปที่ Kanchanaburi นะครับไป อาจจะไม่ได้ไปแบบลงบขส.นะอาจจะลงสถานีรถไฟนะเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องไปเช่ามอเตอร์ไซค์ที่แถวๆสถานีรถไฟเพื่อแบบ ไปแวน ไปเที่ยวต่อ <laughs> นี่เลยนะครับบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเนาะ การเดินทาง ราคาตั๋วอยู่ที่90 บาทนะครับ ThongPhaPhum Kanchanaburi บขส.Kanchanaburi นะครับ90 บาทต่อคน ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะทุกคนเราออก9โมงก็น่าจะไปถึงประมาณเที่ยงวันนะครับ เนี่ยเราก็เลยแบบ plan เพราะว่าเราจะได้ไปเช่ารถเที่ยงใช่ไหมคือถ้าเช่ารถก่อนเวลานั้นนะมันก็ต้องคืนก่อนแต่ถ้าเราเช่ารถเที่ยงวันนี้แล้วก็คืนเที่ยงพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้สักแบบ11โมงแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็เอารถมาคืนแล้วก็ค่อยนั่งรถกลับ กรุงเทพมหานครอีกรอบหนึ่งก็จะสบายๆเนาะนี่มันมีการวางแผนวะ <laughs> เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างเดินทางกลับก็อาจจะให้ดูวิวเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าตอนขามาแล้วก็ให้ดูวิวขามาแล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าขากลับเนาะ คำ Kanchanaburi ก็ไม่รู้จะไปไหนทุกคน มัน ฝนตกด้วย เพลียด้วย เที่ยวมาหลายวัน เที่ยวมาหลายวันแล้วแบบคือมันต้องมี free day สักวันหนึ่งนะเนี่ย คือแบบว่านอนแบบนอนตื่นแล้วเที่ยงบ่ายโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปนั่งเล่นชิวๆแบบว่าไม่ไปไหนไม่ไปทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือน feel ว่าแบบ พักฟื้นสมรรถภาพ ร่างกายเพราะว่าการมาท่องเที่ยวนี่คือตื่นนอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าทุกวันทุกวันต่อเนื่องเนาะ นี่อันนี้ก็มาที่ ศูนย์แบบบริการนักท่องเที่ยวอันนี้คือที่เราเดินมาเลยนะ จริงๆอ่ะเรารอข้างหน้าก็ได้เราไม่ต้องมาก็ได้เรารอตรงแบบโรงแรมได้แต่ว่าเราก็อยากเดินดูบรรยากาศด้วยแล้วก็แบบไปตลาดด้วยอะไรเงี้ยพอไปถึงปุ๊บเขาก็จะออกพอดี แต่ว่าจะไปเดินเล่นตลาดซะหน่อยไม่ทัน เพราะถ้าไม่รอรอบไม่ทันรอบนี้ก็คือต้องรอรอบถัดไปก็น่าจะ10 โมงไปเลย เยอะ ทางเดิม <laughs> เพิ่งเดินไปแล้วก็กลับมาอีกละ นี่บรรยากาศ บรรยากาศรถก็จะเป็นว่ารถบัส แอร์ธรรมชาตินะฮะมีพัดลมให้ รถบัสแอร์ธรรมชาติ <laughs> แอร์ลมร้อน แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวพอเขาไประยะหนึ่งแล้วเขาจะขับไว ไอตอนขับไวนี่แหละโอ้โหหัวฟูแน่ แล้วกระจกตรงนี้ปิดไม่ลงนะแต่ว่าขี้เกียจย้ายแล้วอะ <laughs> ขี้เกียจย้ายแล้วก็นั่งตรงนี้ไปเลยจบจบ เออโอ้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  นี่เลยนะครับ ThongPhaPhum นี่ที่พักเราอยู่ตรงนี้ เราเดินคิดดูเราเดินเข้าไปนะ เราเดินไปตลาดนะเนี่ยนั่งรถมาที่พักเราอยู่แถวนี้แหละ โอเค เดี๋ยวก็จะแบบข้ามสะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแคว แควน้อย ไปเลยไปเลย เดินทางกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูแม่น้ำเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแน่เลยอ่ะ ไหนคือแม่น้ำ <laughs> เอานี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วนี่แม่น้ำ เนี่ยเราพักอยู่ริมน้ำนี่แหละแต่ว่าไม่ได้เห็นน้ำหรอกเพราะว่า ต้นไม้มันบัง เนี่ยรู้สึกว่ามาทางนี้อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารริมน้ำ แล้วก็ใครจะเติมน้ำมันนะปตท.มีปตท.กับปั๊มหอยปั๊มเชลปตท.อยู่ในตลาดที่หนึ่งแล้วก็อยู่ด้านนอกเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือถ้าตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นแบบตลาด ตรงซอยนี้ ยาวไป อ๋อ เขามาแวะอันนี้ก่อน เขามาแวะศูนย์เขาก่อน เนี่ยจริงๆอ่ะรอตามถนนใหญ่ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเพราะว่ารถผ่าน ถ้าใครจะเข้าไปในเมืองนะ มันก็จะผ่านแบบอำเภอไซโยกไปกาญอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ถ้าไปตรงนี้มันจะมีไฟแดงไฟแดงเลี้ยวซ้ายไปวัดท่าขนุนนะครับที่เขาจะมีแบบเดินขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีขายขนุน ขายทุเรียน ThongPhaPhum ขายเงาะ ThongPhaPhum อะไรเงี้ยนะเรากินทุเรียนไปแล้วแต่เราลืมซื้อเงาะเมื่อวาน ยังไม่ได้กินเงาะเดี๋ยวค่อยไปดูใน Kanchanaburi น่าจะมี ก็คงจะเป็นเงาะจาก ThongPhaPhum นี่แหละมั้ง ต้องไปถามว่าเงาะจากไหน ถ้าไม่ใช่ ThongPhaPhum ไม่ซื้อ แม่ค้าก็ต้องบอกว่า ThongPhaPhum ใช่ไหม เราจะได้ซื้อ แหลกแล้วเริ่มแหลกแล้วตอนนี้คือไม่ต้องรับคนแล้วไง คือไปเรื่อยแล้วไงไม่รับคนใดๆเพิ่มแล้วก็ วิ่งฉิวแล้วต่อไปอ่ะ โอ้ วัยรุ่น ThongPhaPhum วัยรุ่น ThongPhaPhum แล้วก็คือมีด่านตรวจด้วยนะ เมื่อวานเนี่ยเราขับไปทางวัดท่าขนุนนะเด็กนักเรียนแบบโดน กักเต็มเลยเพราะว่าไม่ใส่หมวกกันน็อก แต่ว่าเราผ่านฉลุยเพราะว่า <laughs> แล้วแบบทหารเหมือนแบบมองแล้วก็ขำด้วยอะเพราะว่ามือซ้ายมือขวาบิดมอเตอร์ไซค์อยู่ไปช้าๆไงมือซ้ายคือถือทุเรียนพูนึงไง <laughs> กำลังเคี้ยวทุเรียนกันเลยอะเขาก็ขำอะ คือกินทุเรียนไปด้วยไงครับว่าเมื่อวาน ตลก นี่เลยนี่มีร้านเงาะร้านเงาะ ร้านเงาะ มีร้านเงาะแล้วก็มีร้านทุเรียน พอเราไปซื้อทุเรียนเราจะซื้อร้านด้านหน้าเลยนะครับเลยปตทไปหน่อยหนึ่ง เมื่อวานก็มาเติมน้ำมันที่เนี่ย วันแรกเลยที่ไปอีต่องอ่ะก็คือไปเติมน้ำมันที่ปตทปั๊มในตลาดแล้วก็เมื่อวานออกมาฝั่งนี้นี่มาเติมตรงนี้ปตทอยู่เนี่ยใครจะเติมน้ำมันก็มาปั๊มนี้ได้นะครับปตทมีแบบอะไรใหญ่เป็นปตทใหญ่เลย คนทัวริงกลุ่มทัวริงมอเตอร์ไซค์อะไรเขาก็มาจอดพักกันตรงนี้แหละ ก่อนที่เขาจะไปกันต่อ ไป ประมาณนี้นะทุกคน คือเราถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบว่า บรรยากาศแบบการนั่งรถออกมา จาก ThongPhaPhum นะครับ ก็น่าจะไปลงสถานีรถไฟแล้วก็ไปเดิน เที่ยวต่อเนื่อง โอ้ คือ ThongPhaPhum แบบว่ามันยังเป็นป่าเป็นแบบเป็นป่าเขาเป็นภูเขาเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยมันเลยสวยมันเลยแบบว่าตื่นเช้ามาคือมองเห็นสดชื่นอะไรเงี้ยเราหวังว่าในอนาคตอะ คน ThongPhaPhum จะยังรักษาป่าไม้ไว้เหมือนเดิมนะก็คือ ไม่อยากให้แบบ ตัดไม้ทำลายป่าเยอะไปกว่านี้เพราะตอนนี้มันสวยแล้ว ก็คือการพัฒนาก็ควบคู่กับ สิ่งแวดล้อมด้วยพัฒนาอย่างยั่งยืนนะทุกคน อย่าบุกรุกป่าหรือว่าแบบอย่าไปตัดไม้เหมือนกับว่าถ้า ThongPhaPhum ไม่มีธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่มีเอกลักษณ์แล้วก็ไม่น่าท่องเที่ยวแล้วครับแต่ว่าตอนนี้คือสวย เขาก็มาเก็บเงินแล้วมาเก็บเงินแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางเนี้ยจ่ายเงินเรียบร้อยนะอยู่ที่90 บาทนะครับ90 บาทก็คือ ThongPhaPhum Kanchanaburi ตอนมาก็ Kanchanaburi ThongPhaPhum ก็90 <laughs> มันก็เท่ากันด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวให้ดูวิว เมื่อกี้ป้ายบอกว่า Kanchanaburi อีก136กิโลทุกคน <laughs> นั่งกันยาวๆเลยอีก100กิโล โอ้โห สุดยอดเลยอะ มันสนุกมากเลยนะเวลาที่แบบมาต่างจังหวัดแล้วแบบได้ใช้ชีวิตเหมือนแบบเหมือนคนในท้องถิ่นอะได้นั่งรถทัวร์ได้ขับมอเตอร์ไซค์เล่นได้ นอนพักได้ไปตลาดเช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าThongPhaPhum ไม่ทันจริงๆมันไกล เดี๋ยวแบบ ลองพรุ่งนี้อ่ะ วันนี้พรุ่งนี้เช้าสิพรุ่งนี้เช้าถ้าแบบว่า ทันก็อาจจะตื่นไปตลาดเช้า ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ Kanchanaburi แล้วนะครับ โอ้ นี่เลย เรามาลงตรง เราไม่ได้ไปลงที่บขสนะ เรามาลงที่สถานีรถไฟ Kanchanaburi นี่เลยนะครับ ไปเดินดูสถานีรถไฟกันดีกว่า ประมาณนี้นะครับ